จอมราชัน บทที่ 32 อารมณ์ร้าย จอมราชันนั่งนิ่งห้อยขาลงข้างตั่งนอน เขากำลังรอให้เซียวเจียมู่ตื่น ในขณะที่รอในใจก็คิดนึกรำคาญ ว่าทำไมต้องมาทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับหวังอี้ตัวด้วย แต่ก็เอาเถอะ ก็แค่ดูแลเสี่ยวเจียมู่ให้ดีตามที่หวังอี้ตัวต้องการ มันจะไปยากอะไร ท่านพี่ ตื่นแล้วหรือ เสียงของร่างบางจากทางด้านหลังของจอมราชันดังมา บอกให้รู้ว่าเสี่ยวเจียมู่นั้นตื่นแล้ว อืม เขาตอบสั้นๆเพียงแค่นั้น ทำให้ร่างบางนึกแปลกใจ เป็นอะไรไปหรือท่านพี่ จอมราชันนั่งหงุดหงิดกับคำว่าท่านพี่ รำคาญจริงๆที่ได้ยินคำนี้อยู่บ่อยๆ ร่างหนาลุกขึ้นยืนเต็มความสูงก่อนจะเดินออกไป โดยไม่ได้ตอบคำถามของเซียวเจียมู่ ข้าทำอะไรผิดอีกแล้วงั้นหรือ เซียวเจียมู่ได้แต่คิดอยู่ภายในใจ เวลาผ่านไปหลายชั่วยาม เฮ้ย น่าเบื่อนัก เหตุใดต้องขังข้าเอาไว้เช่นนี้ด้วย จะให้ข้าแช่แต่น้ำทิพย์ทารานี่ทั้งวันเลยหรือไร เสี่ยวเจียมู่บ่นไป แช่น้ำทิพย์ทาราไป เขานั่งทำหน้ามุ่ยอยู่ในอ่างไม้อาบน้ำที่เป็นทรงกลม ทางด้านห้องโถงใหญ่ที่มีจอมราชันผู้น่าเกรงขามนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวใหญ่สีทอง พร้อมกับเสือดำหนึ่งตัวที่หมอบนอนหลับอยู่ด้านข้าง ผู้คนที่นั่งอยู่เบื้องหน้าต่างไม่เข้าใจว่าจอมราชันเป็นอะไรไป เพราะเขาเอาแต่นั่งหลับและไม่สนใจการบ้านการเมือง ท่านจอมราชันขอรับ ท่านจอมราชัน เสียงของเสนาอำมาตย์เอ่ยเรียกอยู่ซ้ำๆ แต่ก็เกรงใจไม่กล้าเอ่ยมากมายนัก เพราะกลัวว่าจะทำให้จอมราชันรำคาญ ส่วนร่างหนาที่นั่งอยู่ด้านบนกลับไม่สนใจ แม้จะได้ยินก็ยังเอาแต่นอนจนมีเสียงของหวังอี้ตัวดังมา จอมราชัน เจ้ากำลังทำตัวไม่มีความรับผิดชอบ พูดเรื่องไร้สาระอะไร จู่ๆจอมราชันก็เอ่ยขึ้นมา นั่นทำให้ทุกคนต่างหวาดกลัว แต่ที่จอมราชันเอ่ยนั้น หาได้เอ่ยกับคนที่นั่งอยู่ด้านหน้า หากแต่กำลังพูดคุยอยู่กับอีกจิตในร่างของตน ให้ข้าออกไป ข้าต้องคุยงาน งานบ้างานบออะไร ข้าอยากจะทำอะไรก็ทำไปเลยไม่ต้องคุย ประโยคนี้ของจอมราชันทำให้ทุกคนลนลาน และพานให้ทุกคนเข้าใจว่าจอมราชันอนุญาตให้ทำงานที่จะรายงานวันนี้ให้หมดโดยไม่ต้องคุย เช่นนั้นพวกข้า จู่ๆร่างหนาบนบัลลังก์สีทองก็หายวับไป ทิ้งไว้แต่เพียงควันดำอันเลือนลาง เฮ้อ เหตุใดท่านจอมราชันจึงดูแปลกไป นั่นนะสิ หากไม่สนใจพวกเราเช่นนี้ เราจะทำงานกันได้อย่างไร พวกเจ้าใจเย็นๆก่อน ท่านจอมราชันอาจจะมีเรื่องให้เครียด ครั้งหน้าท่านจอมราชันอาจจะไม่เป็นเช่นนี้ก็ได้ เช่นนั้นพวกเราก็ไปจัดการงานที่ต้องทำกันได้แล้ว ทุกคนเดินออกไปจากห้องโถงนี้ โดยไม่รู้ตัวเลยว่าเสือดำตัวที่นอนอยู่ข้างบัลลังก์สีทองกำลังมองมาที่พวกเขา เบื่อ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  ข้าเบื่อจะตายอยู่แล้ว เสี่ยวเจียมู่ตะโกนออกมาด้วยความอึดอัด เขาไม่อยากถูกขังให้แช่น้ำทิพย์ธาราเช่นนี้ อยากออกไปดูด้านนอกบ้างว่ามีบรรยากาศเป็นเช่นไร อยากเห็นว่าเมืองที่จอมราชันอาศัยนั้นต่างจากหมู่บ้านของตนมากน้อยเพียงใด ข้าเข้าใจนะที่ต้องทำให้ตัวเองตั้งครรภ์ให้ได้ แต่หากยังเป็นเช่นนี้ ต่อไปข้าต้องอกแตกตายก่อนเป็นแน่ เช่นนั้นก็เอาหัวมุดน้ำให้ตายไปซะ เสียงนั้นทำร่างบางสะดุ้งโหยง เจ้าของเสียงดุนี้เข้ามาในห้องตั้งแต่เมื่อใดกัน เสี่ยวเจียมู่ลุกออกจากอ่างน้ำ หยิบอาภรณ์มาสวมกาย ก่อนจะเดินออกมาหาร่างหนาที่นั่งยังโต๊ะกลางห้อง ท่านพี่มาแล้วหรือขอรับ เขาถามในขณะที่กำลังทิ้งก้นลงบนเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามกับจอมราชัน เจ้ามีตาหรือไม่ ไม่เห็นหรือไรว่าข้านั่งอยู่ตรงนี้ น้ำเสียงที่ตอบออกมา ฟังดูเหมือนจะไม่สบอารมณ์เท่าใดนัก ข้ารู้สึกว่าช่วงนี้ ท่านดูแปลกไป นั่นเป็นคำถามที่จอมราชันก็ไม่รู้ตัวเช่นกันว่าตนแปลกยังไง แปลกงั้นหรือ ขอรับ อย่างไร บางครั้งท่านก็เหมือนจะเป็นหวังอี้ตัว แต่บางครั้งท่านก็เหมือนจะเป็นจอมราชัน ร่างหนากระตุกยิ้มพร้อมหัวเราะในลำคอ ก่อนจะมองจ้องร่างบางตรงหน้า ด้วยความต้องการ แววตาที่มองมายังเซียวเจียมู่นั้น หาได้มีสิ่งใดปิดบัง มันบอกได้อย่างชัดเจนเลยล่ะ ว่าร่างหนากำลังต้องการสิ่งใดอยู่ เหตุใดจึงมองข้าเช่นนั้นล่ะขอรับ แม้จะรู้อยู่แล้วว่าคนตรงหน้าประสงค์สิ่งใด แต่จะไม่ให้ถามก็คงไม่ได้ ถอดเสื้อออก ตอนนี้นะหรือขอรับ เสี่ยวเจียมู่ถามกลับอย่างตะกุกตะกัก ถอดเสื้อเจ้าออกซะ เจ้าต้องทำหน้าที่ของเจ้าในยามที่ข้าต้องการ เขาเอ่ยเสียงดุพร้อมกับลุกยืนเต็มความสูง แต่ว่านี่มันกลางวันแสกๆเลยนะขอรับ แล้วอย่างไร หากข้าต้องการ ไม่ว่าจะเวลาใดเจ้าก็ต้องทำ ร่างบางนิ่งไป ไม่คิดว่าคนตรงหน้าจะเป็นเช่นนี้ไปได้ ท่านจอมราชัน ข้าอยากได้หวังอี้ตัว คืนมาขอรับ เสี่ยวเจียมู่เอ่ยเช่นนั้น เพราะไม่ชอบจอมราชันเอาซะเลย ข้าก็คือหวังอี้ตัว แต่เหตุใดเจ้าจึงคิดว่าข้าคือจอมราชัน ร่างหนาขยับเข้ามาใกล้ทำให้เสี่ยวเจียมู่เอียงตัวหนี พร้อมกับตอบคำถามนั้นด้วย อาการบ้าตัณหาเช่นนี้ เหตุใดข้าจะดูไม่ออกว่าท่านเป็นใคร เก่งขึ้นแล้วสินะ เจ้าดูออกว่าข้าไม่ใช่หวังอี้ตัว แต่ในเมื่อรู้เช่นนั้นแล้ว เจ้าก็รีบถอดเสื้อออกซะสิ ข้าไม่ชอบการรอคอย แม้เสี่ยวเจียมู่จะรู้แล้วอย่างไร หากเขาต้องการสิ่งใดก็ต้องได้ นั่นแหละจอมราชันล่ะ ไม่ขอรับ กลางวันแสกๆเช่นนี้ข้าท่านจอมราชัน วางข้าลงนะขอรับ เสี่ยวเจียมู่ร้องลั่น เมื่อจู่ๆจอมราชันก็อุ้มเข้าไปที่ตั่งนอน ข้าบอกว่าต้องการ เจ้าก็ต้องจัดการให้ข้า อย่าบังคับกันสิขอรับ เจ้านี่มันเรื่องมากดีเสียจริง เขาเอ่ยพร้อมกับกระชากเสื้อออกจากร่างบางที่ขาวเนียน ท่านจอมราชัน อย่านะขอรับ มือบางปัดปายเพื่อพยายามที่จะปกป้องตัวเองจากคนตรงหน้า เหตุใดจึงเล่นตัว เจ้าก็เคยร่วมรักกับข้ามาแล้วใช่ว่ายังไม่เคย แต่นั่นคือหวังอี้ตัวนี่ขอรับ เจ้าคนชั้นต่ำ อย่าเอ่ยชื่อนี้ให้ข้าได้ยินอีก เสี่ยวเจียมู่ตกใจมาก คนชั้นต่ำงั้นหรือ หวังอี้ตัวไม่เคยเรียกเขาเช่นนี้เลยสักครั้ง แต่กับจอมราชันนั้นช่างปากร้ายนัก แต่ถึงแม้จะรู้ว่าตอนนี้คนตรงหน้าคือจอมราชัน มันก็อดใจวิวไม่ได้ เพราะถึงอย่างไรใบหน้านี้ก็เป็นใบหน้าของคนที่เสี่ยวเจียมู่ชอบ ไม่ว่าจะเป็นหวังอี้ตัวหรือจอมราชัน ยังไงก็อยู่ในรูปลักษณ์ของร่างนี้ มือหนาจับสองไหล่บางให้กดนอนลงไปยังฟูกนิ่ม เขาเปิดเสื้อของเซียวเจียมู่ออกกว้างจนเห็นแผงอกเล็กๆที่มันช่างน่าสัมผัสนัก จึงอดไม่ได้ที่จะก้มลงไปเล่นกับเม็ดตุ่มไตที่แข็งชัน ไม่ได้นะขอรับ แค่ดิ้นขัดขืนมันไม่พอ เซียวเจียมู่จึงใช้ฝ่ามือของตนผลักใบหน้าหล่อคมแต่ดวงตาแสนน่ากลัวนั้นออกไปจากอกด้วย เจ้ากำลังทำให้ข้าโกรธอยู่นะเด็กน้อย น้ำเสียงและแววตาเช่นนี้น่ากลัวนัก เซียวเจียมู่ไม่เคยเห็นใบหน้านี้เป็นเช่นตอนนี้มาก่อน ขอร้องละ หยุดเถอะนะขอรับ ยิ่งเซียวเจียมู่ปฏิเสธมากเท่าใด จอมราชันก็ยิ่งไม่พอใจมากเท่านั้น หรือเจ้าอยากจะให้ข้าเรียกเด็กในถ้ำออกมา เจ้าอยากเห็นคนตายอีกงั้นหรือ เขากัดฟันข่มอารมณ์เพื่อคุยกับคนใต้ร่าง ทั้งที่ตอนนี้อยากจะเสพสมในกามเป็นอย่างมาก ท่าน กำลังกดดันข้า แล้วมันได้ผลหรือไม่ เจ้าจะเชื่อฟังข้าดีๆ หรืออยากจะให้ข้าโกรธอยู่เช่นนี้ แต่ข้า ทำไม่ลงขอรับ เซียวเจียมู่ตอบเสียงเบา เขากำลังกลัวจอมราชันที่ชอบทำหน้ายักษ์ใจเสือเช่นนี้ เหตุใดจึงทำไม่ลง นี่หาใช่ครั้งแรกของเจ้า เพราะท่าน ไม่ใช่หวังอี้ตัวขอรับ จอมราชันลุกพรวดออกไปจากร่างบาง พลางเดินมาใช้เท้ายันโต๊ะจนหงายล้ม ทำให้เซียวเจียมู่สะดุ้งโหยง พร้อมกับเบิกตากว้างที่ได้เห็นความเกรี้ยวกราดเช่นนั้น แต่มันจะไปแปลกอะไร ขนาดกัดกินเนื้อมนุษย์สดๆจอมราชันก็ทำมาแล้ว นับประสาอะไรกับอีแค่ถีบโต๊ะ เหตุใดเจ้าต้องพร่ำพรรณนาถึงแต่วังอี้ตัว ร่างสูงโวยวายเสียงดัง อาการเหมือนคนที่กำลังคลั่งยา ข้าไม่อยากได้ยินชื่อนั้น หยุดเอ่ยถึงมันได้แล้ว เจ้าอยากออกไปข้างนอกนักใช่ไหม ลุกขึ้นแต่งตัวให้เรียบร้อย หากชักช้าข้าจะเปลี่ยนใจ เสี่ยวเจียมู่ตามอารมณ์ของร่างสูงไม่ทันเลย แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องตอบออกไป ไม่ไปแล้วได้หรือไม่ขอรับ สิ้นเสียงของเสี่ยวเจียมู่ จอมราชันก็หันมาจ้องมองเขาตาเขม็ง มันเหมือนเป็นการบังคับไปในตัวว่าเสี่ยวเจียมู่ต้องไป หากไม่ไปตอนนี้ เจ้าก็ถอดเสื้อผ้าออกซะ เลี่ยงไม่ได้เลยสินะ หากเป็นเช่นนี้ ไม่อยากไป ก็ต้องไป